ตอนที่40ชายชุดดำกับชายชุดเทาร่อนเร่พเนจรหารักแท้ตอนที่40นะจ๊ะ จางเฉิงหลิงรู้สึกมึนหัว คงเพราะพิษแมงป่อง เริ่มออกฤทธิ์แล้วข้างหูประหนึ่งมีเสียงฟ้าผ่าดังครืนครานเสียงรอบกายราวกับถูกกั้นด้วยผ้าโปร่งหนึ่งชั้นพอได้ยินแล้วจึงไม่ค่อยเสมือนจริงนัก เขามองไปตามทิศทางที่ลูกธนูยิงมาพอหันไปก็เห็นชายสองคนชายที่ถือธนูใส่เสื้อคลุมยาวสีกรมท่าแขนเสื้อยาวเบาบาง รัดผ้าคาดเอวกว้างเท่าฝ่ามือเหน็บขุยหยกสีขาวเหลาหนึ่งไว้ข้างเอวท่าทางมันเหมือนทั้งชาวยุทธและบัณฑิตแต่เหมือนขุนนางชั้นสูงคนใหญ่คนโตที่มีชีวิตสุขสบายดวงตาดอกท้อคู่นั้นมองแวบๆพลางฉายแววคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มแต่ว่าพอตั้งใจมองให้ดีก็พบว่าสายตาที่เจ้าตัวมองไปทางแมงป่องพิษคนสุดท้ายกลับฉาบประกายเย็นเยียบอยู่เล็กน้อยจางเฉิงหลิงคิดในขณะที่กำลังสลึมสลือคนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบเห็นมาข้างกายเขายังมีชายอีกคนแต่งชุดดำทั้งตัวใบหน้าเย็นชาบนบ่ามีลูกเตียวนั่งอยู่ด้วยหนึ่งตัว รบกล้าตายแมงป่องพิษคนนั้นคล้ายลังเลครู่หนึ่งจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่คนที่ถือคันธนูลูกศรอย่างเร็วจีจางเฉิงหลิงรู้สึกเพียงว่ามีลมเย็นเฉียบรุนแรงที่ไม่สามารถอธิบายได้พัดผ่านใบหูไปยังไม่ทันรู้ว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นแมงป่องพิษตัวนั้นก็กลายเป็นแมงป่องไร้ลมหายใจไปเสียแล้วมีครู่ยังเห็นชายชุดดำอยู่ห่างออกไประยะหนึ่งคิดไม่ถึงว่าแค่พริบตาเดียวก็มาอยู่ข้างกายเขาแล้วอีกฝ่ายก้มลงมายกมือที่มีเลือดไหลของจางเฉิงหลิงไปดูแล้วสกัดจุด 2-3 ทีจากนั้นก็เอายาใส่ปากเขาเม็ดหนึ่งกล่าวเพียงเป็นพิษแมงป่องกลืนนี่ลงไปจางเฉิงหลิงไม่มีเวลาจะมาสนใจอย่างอื่นแล้วพยายามดึงชายเสื้อคนผู้นั้นสุดกำลังและบอกกลับว่า พี่กู้เซียงได้โปรดช่วยสิ่งที่เขาพยายามพูดออกมาอย่างสุดความสามารถพอมาถึงปากแล้วก็กลายเป็นเสียงอู้อี้ทำเอาชายในชุดคลุมยาวที่อยู่ข้างๆผงะดีที่เขายังพอฟังรู้เรื่องจะทำด้วยเสียงนุ่มนวลเจ้าให้ข้าช่วยคนหรืออยู่ที่ไหนเล่าจางเฉิงหลิงยื่นนิ้วออกไปนิ้วหนึ่งชี้ไปทิศทางที่เขาจากมาปากก็ยังพูดตอบว่าพี่กู้พวกท่านช่วยนางช่วยด้วย คนชุดดำเงยหน้าขึ้นมองสหายที่มาด้วยกันแวบหนึ่งได้ยินชายในชุดคลุมยาวกล่าวยังไม่รีบไปอีกชายชุดดำจับลูกเตียวบนบ่าลงมาโยนใส่อ้อมแขนอีกฝ่ายแล้วเอ่ยเจ้าระวังตัวด้วยเดี๋ยวข้ากลับมา จากนั้นเขาก็หายวับไประหว่างที่หมุนตัวจางเฉิงหลิงมองไปทางแผ่นหลังของอีกฝ่ายที่หายไปอย่างกระวนกระวายชายในชุดคลุมยาวผู้นั้นประคองให้เขานั่งพร้อมเอ่ยกำชับหลับตานั่งสมาธิอย่าคิดฟุ้งซ่านรักษาชีวิตก่อนค่อยคิดเรื่องอื่นจางเซิงหลิงรู้ว่าแม้ตนเองจะกังวลเพียงใดก็ไร้ประโยชน์จึงหลับตาลง ทำตามที่ชายหนุ่มบอกลูกเดียวลอดออกมาจากอ้อมแขนชายหนุ่มโก่งตัวเป็นก้อนดมฟุดฟิตทั่วตัวเขาในอากาศไม่กลิ่นคาวเลือดจางๆและกลิ่นกำยานบางเฉียบจากเสื้อผ้าจางเชิงหลิงค่อยๆหมดสติไปท่ามกลางกลิ่นเหล่านี้จนเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาฟ้าก็มืดสนิทแล้วความรู้สึกชาตามร่างกายของจางเฉิงหลิงหายไปพร้อมกับพิษแมงป่องเขาค่อยขยับลุกขึ้นมาอย่างเนิบช้ายืนมึนงงเล็กน้อยคิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองแต่ว่าได้ยินเสียงเด็กสาวที่อยู่รอบด้านข้างร้องเรียกอ๋อเจ้าฟื้นแล้ว จางเฉิงหลิงหันกลับไปอย่างดีอกดีใจเห็นกู้เซียงที่แม้จะมีสภาพมอมแมมไปบ้างแต่ถึงอย่างไรก็ยังมีส่วนใดได้บุบสลายบาดแผลที่ตัวนางก็จัดการเรียบร้อยแล้วกำลังนั่งทำตนเองให้อุ่นข้างกองไฟขณะเดียวกันนี้มือไม้เต็มไปด้วยหนังหน้าด้านก็ยื่นมาแตะชีพจรของจางเจิงหลิงพักหนึ่งก่อนปล่อยมือและกล่าวว่าพิษถูกถอนออกไปหมดแล้วคนที่ตรวจชีพจรให้เขาคือชายชุดดำผู้นั้นเห็นจางเจิงหลิงมองมาด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็นเขาก็ไม่สนใจแค่พยักหน้ายืนตัวตรงพิงต้นไม้เครื่องหน้าคมคายไร้ทิฏฐิพอมองจากด้านข้างก็ราวสลักด้วยหินอย่างไรอย่างนั้นจางเจิงหลิงพบว่าสายตาที่กู้เซียงมองชายผู้นี้เต็มไปด้วยความเคารพยกย่องกระทั่งปีพูดจาโหวกเหวกโวยวายที่เป็นมาแต่กำเนิดของนางก็ยังคล้ายถูกสะกดกั้นเอาไว้บางส่วนเด็กชายพูดตะกุกตะกัก ขอบคุณจอมยุทธทั้งสองท่านที่ช่วยชีวิตชายชุดดำได้ยินก็ทำเพียงพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมกล่าวว่าไม่เป็นไรจากนั้นก็ไม่มองเขาอีกหันไปมองทางอื่นแทนจางเฉิงหลิงมองตามสายตาเขาไปเห็นชายในชุดคลุมยาวถือคันธนูเมื่อตอนกลางวันผู้นั้นกำลังหอบฟืนเดินมาชายชุดดำกำลังจะลุกขึ้นกู้เซียงก็วิ่งชิงวิ่งนำไปก่อนด้วยท่าทางดีอกดีใจรับฟืนมาสึกเอ่ยปากขึ้นคุณชายเจ็ดนั่งเถิดเจ้าการงานนี้ให้ข้าทำเองก็ได้เหตุใดท่านจะต้องลำบากทำเองด้วยล่ะ เดิมทีข้าก็เป็นสาวใช้อยู่แล้วคุณชายเจ็ดหรือที่นางเรียกพอได้ยินดังนั้นดวงตาดอกท้อก็ยิ้มหวานปล่อยให้กู้เสียงรับฟืนไปและนั่งลงข้างชายชุดดำไม่รู้ว่าชายชุดดำไปหยิบเตาอุ่นมือขนาดจิ๋วมาจากที่ใดเอามายัดใส่มือของเขาอย่างรู้งานตามด้วยหยิบใบไม้แห้งที่แขวนเสื้อของเขาออกมาอย่างคล่องแคล่วอีกทั้งไม่รู้ว่าจางเชิงหลิงอุปทานไปเองหรือไม่เขารู้สึกว่าพริบตานั้นชายชุดดำคล้ายจะเปลี่ยนจากก้อนหินไร้ชีวิตชีวากลายเป็นคนที่มีเลือดเนื้อขึ้นมาแต่แววตาก็อ่อนโยนขึ้นด้วย สองคนนี้ไม่ได้พูดคุยกันเท่าไรแต่ในกิริยาท่าทางมีความสนิทสนมรู้ใจซึ่งบรรยายไม่ถูกแฝงอยู่ คุณชายเจ็ดมองจางเชิงหลิงและถามว่าเจ้าดีขึ้นบ้างแล้วหรือยังเสียงเขาไม่ดังแต่น่าฟังยิ่งนักไม่รู้เพราะเหตุใดจู่ๆจางเชิงหลิงก็หน้าแดงขึ้นมาเด็กชายก้มหน้าพยักหน้าเงียบๆจากนั้นก็ลอบช้อนตาขึ้นมาอีกครั้งอย่างอดไม่ได้อยากจะมองเขาอีกทีสตรีที่เขาเห็นหน้าหอสุราวันนั้นก็ว่างามเลิศแล้วแต่จางเฉิงหลิงรู้สึกว่าไม่เทียบกับคนผู้นี้ใบหน้าของหญิงสาวนางนั้นกลับดูปลอมและเปราะบาง ประหนึ่งหนังวาดที่วาดบนกระดาษอย่างไรอย่างนั้น คุณชายเจ็ดถามขึ้นอีกเจ้าแซ่อะไรแล้วคนพวกนั้นล่ะยังไม่ทันที่จางเฉิงหลิงจะโต้ตอบกู้เสียเติมเชื้อไฟอยู่ข้างกองไฟก็พูดน้ำไหลไฟดับ เขาเป็นน้องชายของข้าเองเจ้าข้าย่อมต้องใช้แซ่กู้เหมือนกันเราสองคนทำงานเล็กน้อยให้นายท่านข้าเป็นสาวใช้เขาเป็นบ่าวใครจะได้ไปคิดว่านายท่านประสบภัยไม่รู้ฝ่ายนั้นเป็นคนจากที่ใดคิดจะกำจัดบ่าวรับใช้อย่างพวกเราด้วยช่างไร้คุณธรรมโดยแท้ต่อไปคลอดลูกต้องไม่รู้ทวารแน่ขอบคุณทั้งสองท่านคนชุดดำเงยหน้าขึ้นกว่าตามมองนางกู้เสียงพูดต่อไม่ออกได้แต่เบิกตาโตกรอกไปทางนั้นทีทางนี้ที ทางนั้นทีทางนี้ที นางพูดจาเรื่อยเปื่อยคุณชายเจ็ดก็ไม่ได้ถือสานางยังคงพูดต่อด้วยใบหน้าอ่อนโยนละมุนละไมเจ้าได้รับบาดเจ็บเดิมทีควรจะพาเจ้าไปพักโรงเตี๊ยมแต่แม่นางบอกว่าในเมืองมีคนตามฆ่าไม่ปลอดภัยจึงต้องค้างแรมที่นี่พรุ่งนี้เช้าค่อยวางแผนพวกเจ้าสองคนมีที่ไปแล้วหรืออย่างน้ำเสียงของเขานุ่มนวลไม่รีบไม่ช้าเสมือนกล่อมเด็กน้อยสองคนจางเซิงหลิงฟังไปเรื่อยๆรู้สึก จู่ๆก็รู้สึกคับแค้นใจขึ้นมาเขาอยากบอกว่าจะมีที่ใดให้ไปอีกพ่อเขาตายไปนานแล้ว ทั้งครอบครัวก็ตายเกลี้ยงตอนนี้ไม่ว่าคนดีหรือคนเลวล้วนแล้วแต่อยากจับเขา เขาเหมือนนกที่เคยต้องธนูบินจนปีกจนจะหักแล้วแต่โลกกว้างใหญ่หาที่พักเท้าไม่เจอสักที เพียงคิดเด็กชายก็ขอบตาแดงไม่พูดไม่จาไม่ตอบสิ่งใดเป็นกู้เสียงที่ใช้ความคิดแล้วตอบในท่านของข้าและอาจารย์ของเจ้าหนูนี้ตอนแรกจะมาเจอกันนึกไม่ถึงว่าอยู่ๆจะมีคนกระนุ่งโผล่มาตามฆ่าพวกเราถึงได้วิ่งหนีหลนลานมาโดยไม่มีทางเลือกไม่รู้ว่าพวกเขาจะหาพวกเราเจอหรือไม่จางเฉิงหลิงนึกถึงเฉาเว่ยหนิงจึงเสริมขึ้นอย่างอวดฉลาดมีพี่เช้าอีกคนถูกคนประหลาดหลายคนจับไปแล้ว กู้เซียงส่งสายตาคมกริบไปให้เด็กชายทันทีเตือนจางเฉิงหลิงว่าเจ้าคนปัญญาอ่อนอย่าพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้านึกไม่ถึงว่าจางเฉิงหลิงจะมัวแต่สับสนและจมอยู่กับความเศร้าของตนเองไม่ได้เห็นสายตากู้เซียงคุณชายเจ็ดจึงซักต่อคนประหลาดแบบไหนหรือจางเฉิงหลิงตอบซื่อๆคนแคระหนึ่งคนกับยักษ์หนึ่งตน แล้วก็ท่านตากับท่านยายแต่งตัวสีฉูดฉาดผู้หนึ่งขอรับกู้เซียงกอกตาแหงนหน้ามองท้องฟ้าประดับดาวอยากจะชกจางเฉิงหลิงให้สลบไปอีกหนจนใจจะขาดคุณชายเจ็ดก็คล้ายจะไม่คุ้นกับคนในยุทธภพแค่ชะงักไปก่อนแล้วถามต่อคือผู้ใดกันหรือ ชายชุดดำที่อยู่ข้างๆบอกที่กงเฟิงเสี่ยวเฟิงกับเกาสานหนูคนที่ใส่สีสันฉูดฉาดที่เจอคงเป็นยายท้อแดงกระเทาเลี้ยวเขียวเขาสาดประกายสายตาเฉียบคมมาทางจางเฉิงหลิงและเอ่ยเสียงเย็นถึงแม้พวกเขาจะไม่ใช่คนดีอะไรแต่ก็ถือเนื้อถือตัวไม่มีทางไปคลุกคลีตีมองกับกลุ่มแมงป่องพิษแน่เหตุใดจึงตามฆ่าพวกเจ้ามาตลอดทางล่ะจางเฉิงหลิงถูกเขากวาดสายตามองก็รู้สึกดังมีก้อนหินเย็นเฉียบจุกอยู่ในอกจึงสำลักทันที จาง คุณชายเจ็ดหัวเราะแล้วบอกตัวแสบอย่าทำให้เด็กตกใจสิชายชุดดำในนั้นก็หลุบตาลงอย่างว่าง่ายเหมือนพระอาวุโสเข้าฌานไม่สนใจพวกจางเฉิงหลิงอีกสายตาคุณชายเจ็ดหยุดอยู่ที่กู้เซียงผู้ซึ่งกำลังร้อนอกร้อนใจจากนั้นก็เลื่อนสายตาไปที่จางเฉิงหลิงก่อนจะโปรงถามเจ้าหนูข้าขอถามเจ้าหน่อยอาจารย์เจ้าแซ่โจใช่หรือไม่กู้เซียงกลัวว่าจางเฉิงหลิงจะพูดสิ่งใดออกมาอีกจึง ปากไวชิงเอ่ยขึ้นก่อนว่าผิดแล้วเจ้าค่ะอาจารย์เขาไม่ได้แซ่โจแต่แซ่ทางต่างหากเป็นตาแก่อัปลักษณ์บ้าตัณหาผู้หนึ่งเจ้าค่ะ โจหมายถึงข้าวต้มฟ้องเสียงคำว่าแซ่โจในโจจูซูและถังหมายถึงน้ำแกงเหรอ มันคำบ้า ฟ้องเสียงไม่ใช่นะ เป็นตาแก่อัปลักษณ์บ้าตัณหาผู้หนึ่งเจ้าค่ะนึกไม่ถึงว่าสหายร่วมรบปัญญาทึบอย่างจางเจิงหลิงจะนิ่วหน้าและหันมามองพร้อมเอ่ยกับนางอย่างขึงขังอาจารย์ข้าไม่เป็นตาแก่ที่ทั้งอัปลักษณ์ทั้งบ้าตัณหาเสียหน่อยท่านพูดจาเหลวไหลกู้เซียงกระสับกระส่ายเป็นกำลังอยากบีบคออีกฝ่ายให้ตายไปเสียจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวทว่าคุณชายเจ็ดกับสายหน้าขณะหัวเราะออกมาเด็กสาวผู้นี้นิสัยแปลกประหลาดเช่นนี้เอาละพวกเจ้าก็ไม่ใช่คนชั่วช้าอะไร จะว่าไปแล้วอาจารย์โจของเจ้ายังเป็นสายลับของข้าในอดีตด้วยซ้ำกู้เซียงกรอกตาถามถ้าฉะนั้นท่านคิดว่าอาจารย์ของเขามีนามว่าอะไรจะข้าหน้าตาเป็นเช่นไร คุณชายเจ็ดตอบอาจารย์เขาแซ่โจชื่อทันใดนั้นเขาพลันชะงักไปดวงตาดอกท้อหลีลงคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งโจจูซูทำตัวละลับละล่อจนเป็นนิสัยต้องไม่ได้ใช้ชื่อจริงแน่ถ้าเช่นนั้นเขาจะใช้ชื่อใดกันเล่าพอช้อนตาขึ้นมาเห็นดวงตากลมโตของกู้เซียงกำลังจ้องเขาตาไม่กระพริบชวนให้นึกสงขันในใจ คิดไปถึงว่าเขาถูกเด็กสาวถามจนตอบไม่ได้ทันใดนั้นสมองก็แล่นปราดโปร่งออกไปว่าชื่อโจสวีใช่หรือไม่ตัวดุจเมฆที่ลอยในอากาศใจดังพุยหลิวลอยละล่องและมีน้องชายชื่อโจอินด้วยส่วนหน้าตาเป็นเช่นไรนั้นข้าก็รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขามีหน้าตาแบบไหนเขาแปลงโฉมจนเป็นนิสัยแต่ก็ไม่เคยก้าวหน้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ก็คงไม่พ้นแต่งเป็นชายหน้าตาเถื่อนถอยผิวสีเหลืองอมเขียวกระมัง เขาจับทางไม่ถูกว่าเจอจูซูใช้ชื่อปลอมว่าโจอินหรือโจชวีด้วยในคิดในใจว่าได้นิสัยของคนผู้นั้นก็มีแค่ไม่กี่ชื่อเช่นนี้จึงปั้นเรื่องจริงครึ่งไม่จริงครึ่งไปส่งเดชแม้แต่กู้เซียงก็ยังถูกเขาหลอกเข้าจนได้นางเอ่ยถามแบบเชื่อครึ่งไม่จึงอ๋อโจชวีน้องชายด้วยหรือนางรู้จักเจอโจซูมาตั้งนานแม้จะเคยได้ยินเบิ้ลก็สิงพูดว่าอีกฝ่ายอาจจะเป็นคนระดับสูงในเทียนซวงแต่ก็รู้สึกว่าเขาทำตัวลึกลับยากจะคาดเดามาจากที่ใดจะไปที่ใดหรือมาจากสำนักพรรคไหนก็ไม่อาจรู้ได้ยิ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยซ้ำว่าเขามีน้องชายอยู่อีกคน แต่พอมาคิดดูอีกทีตอนนี้ชายทั้งสองท่านคนในอาภรณ์สีกรมท่านั้นบอกยากแต่คนชุดดำคือยอดฝีมือที่ในชีวิตนี้นางแทบไม่เคยได้พบเห็นจริงๆต่อให้นายท่านอยู่ที่นี่ฝีมือก็คงพอฟัดฟอเหวี่ยงการถ้าหากเขาจะทำร้ายนางกับจางเฉิงหลีก็คงง่ายดายไม่ต่างจากกันบี้แมลงสองตัวไม่จำเป็นต้องหลอกพวกเขาเลยด้วยซ้ำนางยังเทใจเชื่อไปแล้วคุณชายเจ็ดเห็นเด็กสองคนนี้เชื่อสนิทใจก็หลบตามองเปลวไฟวูบวาบหัวเราะโดยไม่ส่งเสียงวันรุ่งขึ้นกู้เซียงพาจางเฉิงหลิงไปกับชายสองคนนี้หลบหลีกสายตาผู้คนอย่างระมัดระวังคุณชายเจ็ดพาเด็กสองคนมาถึงร้านแลกเงินแห่งหนึ่งหลงจูของร้านได้พ่อบ้านด้านหลังเขาที่มีหน้าตาเหมือนก้อนแป้ง ก็เข้ามาต้อนรับทันทีเรียกนายท่านและต้าอูอย่างสุภาพนอบน้อม คุณชายเจ็ดจัดหาที่ทางให้พวกเขาสองคนทั้งยังสรรหาขนมหวานมาให้กินจากนั้นก็นั่งลงข้างๆเล่นหมากรุกกับชายชุดดำผู้นั้นอย่างสนุกสนานฆ่าเวลาเช่นนี้ไปเรื่อยจนถึงยามอู่เถ้าแก่ร้านแลกเงินก็พุนพลันก็มารายงานกับคุณชายเจ็ดเจอตัวคุณชายโจแล้วขอรับตอนนี้ใกล้จะมาถึงแล้วคุณชายเจ็ดโยนหมากรุกทิ้งแล้วลุกขึ้นยืนยิ้มกริ่มขณะหดมือขาวเนียนกลับเข้ามาในแขนเสื้อก่อนจะกล่าวว่าหนึ่งในเรื่องที่น่ายินดีในชีวิตคนเราก็คือได้เจอเพื่อนเก่าเมื่ออยู่ไกลบ้านพิงอันยังไม่รีบใช้เชิญเขาเข้า